สวัสดีจ้า สุผู้สุคน Sara in Italy เด้อจ้า โอ้ย โดนแล้วเนาะ บ่ได้ลงคลิปยาว อันบ่ใครว่างเด้อจ้า มีแต่ลงคลิปสั้น คลิปสั้นทิ้งไว้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง แม่มาถอนหญ้าดอกไม้งามงาม ดอกหยัง ดอกกระบองเพชรบ่พี่น้อง สีสดคักเนี่ย ถอนหญ้าให้เพิ่นก่อน หญ้าหลาย เป็นจั่งใดกันแน่จ้า สำบายดีกันบ่ มื้อนี้แดดดีดี เบิ่งแหน่พี่น้อง บรรยากาศหลังบ้าน บ้านหนูก็บ่ทันแล้วเด้อจ้า ยังบ่ทันอันเฮ็ดระเบียง มื้อนี้แดดดีคักพี่น้อง บรรยากาศเนาะจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งทางอิตาลีเด้อจ้า แดดดี ตื่นมาก็ซักผ้า เอาลูกกินนมแล้วก็ซักผ้า แดดดีลมดี คราวเดียวผ้าก็แห้งจ้าพี่น้อง ถอนหญ้าให้เพิ่นก่อน ตาลิโตนให้ อันนี้ก็พี่สาวให้มา เอามาปักไว้ กำลังเกิดงามงาม เนี่ย เพิ่นถืกแดดแล้วเพิ่นบาน งามคัก กินข้าวกินหยังกันยังจ้า ยามเช้า ข้าวเที่ยงได้หยังกินกันน้อจ้า ทางพี้ก็เฮ็ดอ่อม อ่อมตับไก่พี่น้อง แซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อจ้า โอ้ย แน่นคัก สงสัยต้องเอาไปลงกระถางใหม่ งามแฮง โอ้ย ลมดี มีฮอดกังหันลมเด้อพี่น้อง กังหันลมของเทิง อันนี้เป็นโรงไก่ เขาอัน เฮ็ดอันโรงไก่ เอาไว้ขายไข่พี่น้อง นี่ ข้างใต้นี่ต้นอ้อยเด้อจ้า ต้นน้ำมันพี่น้อง เห็นบ่เป็นแถวๆ ทางพี้เขานิยมปลูกต้นอ้อย ต้นน้ำมัน น้ำมันมะกอกอะจ้ะ กินแล้วมันบ่อ้วนเด้พี่น้อง พู้นสิมีต้นหญ้า ต้นหญ้าดอกสีแดงๆ งามงาม นั่นจ้ะ ไกลๆ พู้นเห็นบ่จ้ะ พู้น อันแดงๆ นั่นต้นหญ้าเด้อจ้ะ หญ้าเกิดแซม งามคัก ลมแฮงจ้ะ มื้อนี้ลมแฮง เอาบรรยากาศของมื้อนี้มาฝากพี่น้อง โอเค ไว้พ้อกันมื้อใหม่เนาะจ้า สิพยายามลงหาวิดีโอมาลง บ่ค่อยได้ลงเลยพี่น้อง บ่ค่อยว่างเนาะจ้า ตั้งแต่อันมีลูก ก็เบิ่งก็แยงอยู่แต่นำลูกนะจ้ะ บ่ค่อยได้ว่าง โอเค เอาดอกไม้สวยๆ ยามเช้ามาฝากเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า